สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่บิ๊กบอสฟาร์มครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมป๋าซางอีกแล้วครับ มาเบิ่งงัวงามๆ นะครับ ที่เพิ่นแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวคุยกับป๋าซางก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวรุทธครับ สวัสดีไอ้เอฟซีบ่าวรุทธครับ เอฟซีบิ๊กบอสฟาร์มครับผม
ครับผม มื้อนี้มีแต่งามๆ เนาะครับเนาะ
ครับ โดนๆ โดน <laughs> โดนแล้วบ่ทันได้มาเปิดครับ มาเดี๋ยวนี้คือจัดเต็ม
จัดเต็ม ให้สมกับพ่อแม่พี่น้องคึดฮอด
เอาของดีมาเลยครับ
เอาของดีมาเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวแรกครับป๋า
ครับผม
นี่
ตัวแรกเป็นสาวใกล้ผสมครับ
ครับผม
ลูกสาว KF31 ครับ
ลูกสาว KF31 อีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่สูง
แขวคู่ครับ
ครับ สูงๆ ใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ
ถ่ายประมาณเกือบ 150 นะครับ
นี่ครับพี่น้อง งัวเชื่องๆ ครับ ป๋าซางเพิ่นเอามา
ใส่คุณเชื่องครับ
เปิดแบ่งให้พี่ให้น้องนะครับ สูงร้อยท้ายนี่ป๋าว่า 145 ครับพี่น้องครับ
45 บวก
45 บวกบวกพุ้นล่ะครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับเด้อ เนื้อหนังดีครับพี่น้อง สาวใกล้ผสมแล้วครับ ความสูงความใหญ่หนังหนา ที่เด็ดของบิ๊กบอสฟาร์มก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ต้องมีความเชื่องนะครับ หนังหนาที่ดีครับพี่น้อง แข้งขานี่ อู้ ขาใหญ่นะครับ สมส่วนนะครับ ขาบ่ลีบเลย หนัง
ดีครับงัวตัวนี้
หนังหนาขาใหญ่ครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงเลย นี่พันธุกรรมเพิ่น ลูกสาว KF31 เดี๋ยวเวียนมาฟังนี่นะครับ ให้เบิ่งรอบทิศทาง เชื่องครับ ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง
ครับ ผู้เฒ่าผู้หญิงเลี้ยงได้
ครับผม
เด็กน้อยก็จับได้
เด็กน้อยก็จับได้บายได้ นี่เบิ่งถ่ายเด้อครับเด้อ นี่ถ่ายเครื่องเต็มครับพี่น้อง หางกะสมบูรณ์ดีครับ หางบ่สั้นบ่เขินครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ป๋า
ตัวนี้เปิดไว้ 32,500 ครับ
32,500 ครับ เอาส่งฟรีบ่ หลายๆ คนก็สิวิตกกังวล
ส่งฟรี 100 โลครับ
ส่งฟรี 100 กิโลครับพี่น้องครับ สำหรับแม่สาว อู้ แต่ว่าอ่างสวยเนาะครับเนาะ
ยังต่อรองได้อยู่
ครับ ราคานี่ต่อรองได้ครับบิ๊กบอสว่า
ต่อรองได้จักหน่อยอยู่ครับส่งฟรีทั้งต่อรองได้ครับ
ครับผม ที่เด็ดเลย ทั้งส่งฟรีทั้งส่งฟรีนะครับ ทั้งต่อรองได้อีกนะครับ
ครับ
อ่างสวยครับพี่น้อง อ่างบ่ลึกบ่ลามจนเกินไปครับ อ่างงามครับพี่น้องครับ ตัวนี้ในเบื้องด้านข้างจะสิเห็นว่าอ่างเพิ่นสวยอีหลี นี่ตัวแรกนะครับ 32,000 ราคาต่อรองได้ครับ พันธุกรรมดีๆ ลูกสาว KF31 นะครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งตัวต่อไปครับป๋า บ่ได้มาหลังจากที่บ่ได้มาเยี่ยมป๋านะครับ ประมาณเดือนครับพี่น้องครับ นี่มื้อนี้เพิ่นก็จัดเต็มครับ นี่ จูงออกไปแล้วครับ นี่แหละ พู้นทางพู้นก็งามครับพี่น้องครับ งัวอยู่นี่มีแต่งามๆ ครับพี่น้องครับ พู้น ตัวนั้น เพิ่นบ่ทันได้เปิดครับพี่น้อง เพิ่นว่าแพงไว้ก่อน ตัวนั้นงามนะครับ ลูกสาวสวยๆ อันนี้คือ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองครับ ป๋าว่า
ลูกสาว KF68 อายุ 16 เดือนครับ
โอ้ เพิ่ง 16 เดือนครับพี่น้องครับ
นมครับผม ท้าย 145 บวก
ท้าย 145 บวกคือกันป๋าว่าครับพี่น้อง นี่ ลูกสาว KF68 เบิ่งด้านท้ายเด้อ
เป็นงัวหนาครับ งัวหนางัวเลิก
ครับ สมส่วนนะครับ
ตาดหลังใหญ่แฮงครับ
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆ งัวนี่เพิ่นผ่านการคัดสรรมาเรียบร้อยนะครับ เป็นการเลี้ยงมาอย่างดี อู้ แต่ว่าเข้าใกล้ตัวใหญ่แฮงเด้อครับเด้อ เข้าใกล้กับอยู่ไกลนี่คนละแบบเลยตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นตื่นกินบ่าวรุทธครับพี่น้องครับ เบิ่งด้านท้ายด้านหางก็งามครับพี่น้องครับ ตัวนี้เข้าใกล้แฮง เข้าใกล้แฮงตัวเป็นงัวตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวตัวใหญ่ เฟรมหนาเฟรมเลิก สูงเชิดดีครับพี่น้อง
ร้อยครับ
แม่นแม่นแม่น
ร้อยเลย
โอ้ย ขาก็ใหญ่ดีครับ แข้งขาสมส่วน เนื้อหนังเป็นจังได๋การกิน ปากใหญ่ๆ แบบนี้กินเก่งเนาะ
โอ้ย กินเก่งแฮง
กินเก่งนะครับพี่น้องครับ ปากใหญ่ 16 เดือนครับพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งความเต็มของเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่ เต็มแฮงแล้วครับพี่น้อง ท้ายเทยสวยเบิด เครื่องเต็ม หางบ่สั้นบ่เขินครับ หางยาว สวยงาม ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป 39,000 ครับ
39,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้ ส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีคือเก่า
ส่งฟรีนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีคือเก่า คันผู้ใดมักงัวแบบใหญ่ๆ โครงสร้างดีๆ ครับ หลังเปเอเลดนี่ แนะนำตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ แนะนำแม่ตัวนี้เลย แต่ว่าเข้าใกล้นี่ตัวใหญ่แฮงนะครับ แต่ว่าเพิ่นตื่นกินบ่าวรุทธ เพิ่นอยากย่างย่างแน่นะครับ แต่ว่าป๋าว่าบ่
มาใหม่นะ
แม่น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 ค่ะ ป๋าแล้วว่าบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ก็รับประกันตำหนิคือเก่าเนาะป๋าเนาะ
ครับ รับประกันตำหนิ
นี่เหลียวเบิ่งจังซี่งามสมส่วนนะครับ ขาบ่น้อยบ่ลีบครับพี่น้อง แล้วก็อ่างเลิกอ่างสวย เบิ่งหางความงามของเพิ่นนะครับ งัวแม่นี่สวยนะครับ หน้าสวยพร้อม จุดเด่นของเพิ่นก็คือเป็นวัวที่หน้าสวย
ก็สิเว้าเรื่องงัวราคาก่อนเนาะ
แม่น
น่าสิมี 80,000 ครับ
โอ้ย ผมว่าแสนขวมได้ป๋า คันแม่นี่
ครับ
คันราคาสมัยตะกี้แสนขวม นี่ครับพี่น้องครับ หลัง
หลังใหญ่อีหลี
แม่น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 
อยู่หม่องนั่งครับ งามแฮง
สวยสวย ตัวนี้บ่มีหม่องติ บอกง่าย
ครับ
บ่มีหม่องติครับงัว
เป็นงัวงามครับ
แม่นแม่นแม่น เป็นงัวงาม เป็นงัวเฟรมใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องครับ
ถ่าย
แล้วก็ คือเป็นงัวสูงที่หลังบ่แอ่นนะครับ ที่สวย
หลังตรง
แม่น หลังเพิ่นบ่ตรงนะครับ เออ หลังเพิ่นตรงนะครับ หลังเพิ่นแบบ
เออ หลังตรง หลังตรง
หลังบ่แอ่นนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวสูงที่ถ่ายเสมอนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวงามเลยล่ะ นี่นะครับ ตัวนี้ 39,000 ครับ ส่งฟรี 100 กิโล ราคานี้ต่อรองได้นะครับ อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องครับ จะได้เห็นความงามนะครับ ของ แล้วก็ได้มาพูดมาคุย
ส่งฟรีหมดเลยครับ ระยองก็ส่งฟรี มื้อวานนี่ไปส่งอยู่หนองกี่ก็ 200 กว่ากิโล
อ๋อ ป๋าก็จัดฟรีให้เขาอีก
หมด
มาหาป๋ามีแต่ของฟรีนะครับเด้อ นะครับ ของฟรี
วานรนิวาสก็ส่งฟรี
โอ้ย เบิ่งถ่ายเด้อ เป็นตัวอ่อนซ้อนงวดตัวนี้ครับ
ใกล้ที่ได้ผสมแล้วล่ะครับ
เบิ่งน้ำเมือกเพิ่นเริ่มออกแล้วเนาะครับเนาะ
เป็นเมือกๆ ครับ
เป็นเมือกๆ นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่
ตัวนี้เอามาเปิดซื่อๆ ครับ
ป๋าเพิ่นว่าเป็นงัวท้องนะครับ งัวลูกคอกอยู่นี่ล่ะครับ เอามาเปิดให้
งัวอยู่นี่แหละครับ ตัวนี้พอดีผสม ลองเปิดดูนะ หามีคนมัก
สูงเกือบฮอดป๋านะครับพี่น้อง
158
158 ตัวนี้ เป็นงัวใหญ่แฮงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งขาเด้อ เป็นงัวใหญ่นะครับ นี่ ขาเพิ่น สูงท่วมหัวป๋า งัวแม่ยังตัวใหญ่แฮงนะครับ
สาว KF3
โอ้ย เบิ่งนะเพิ่นนะ นี่ ผสมกับพ่อใดครับป๋า
ท้องออกฟอร์ดครับ 2 เดือน
ท้องออกฟอร์ด 2 เดือน รับประกันเนาะป๋าเนาะ
รับประกันครับ ตรวจแล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ลูกสาว KF31 แล้วก็มีการท้องกับออกฟอร์ดนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่งัวเพิ่นให้กินแต่หญ้าก็อ้วนครับพี่น้อง งัวเพิ่นเลี้ยงดูแลดีครับ บิ๊กบอส คัดสรรพันธุกรรม นี่ละด้านท้ายนะครับ รับประกันท้องนะครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งขาเด้อครับเด้อ นี่ หางกะ
ตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ หางกะสวยครับพี่น้องครับ เชื่องเชื่อง ป๋าละบาตรวจอุลตราซาวด์นะครับ ให้เบิ่งด้านท้าย นี่ เฮ้ย นี่ความเชื่อง ผู้ใดเอาไปต่อเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ แม่คอกแม่หลัก สามารถเอาไปเฮ็ดได้ครับพี่น้อง งัวงามๆ นะครับ เป็นตาเลี้ยงตาบายครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก่อนครับป๋าตัวนี้
ตัวนี้เปิดแพงเนี่ยอยู่ครับ เปิดไป 89,000 ครับ
89,000 ครับพี่น้องครับ งัวคอกงัวหลักเพิ่นนะครับเด้อ นี่ ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆ นะครับ
คือว่าลูกออกมาบ่ผิดหวังหรอกครับ ลูกออกฟอร์ด
ครับ
ตัวเขาเองเป็นลูกสาว
KF31
KF31
ครับ นี่แม่คอกแม่หลักเพิ่นครับพี่น้องครับ ราคาต่อรองได้เนาะป๋าเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ราคาบ่ได้สุด ยังบ่ทันได้จบกันนะครับพี่น้อง คัน
ฟาร์มอื่นเขา 80,000 เขาก็เป็นงัวสาว มันก็มีอยู่ครับ
แต่ว่าของป๋านี่เป็นงัวท้องนะครับ พี่น้องครับ รับประกันให้พร้อม เบิ่งทีละความเชื่องของเพิ่น
ขายสูงแฮงครับ
แม่นแม่นแม่น แต่ว่าผมว่างัวแม่โครงสร้างดีๆ แบบนี้หายากเด้ งัวโครงสร้างที่แบบตรงมันใหญ่ๆ แม่น
น้อยครับที่จะมีมาเปิด
เบิ่งกกขาเด้อครับพี่น้อง
ถือว่าน้อยเลยล่ะ
งัวเฟรมนี่หายากนะครับ พี่น้องครับ งัวเฟรมนี่เพราะมันเป็นงัวที่เฟรมใหญ่แฮง เป็นงัวเฟรมใหญ่ งัวเฟรมใหญ่ ปกติมันต้อง คันเป็นงัวทรงสูงเพิ่นสิท้องเขินเนาะป๋าเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่คือท้องพอดีนะครับ บ่ลามจนเกินไปนะครับ บ่แม่นอ่างเลิกๆ แห้งๆ นะครับ พี่น้องครับ อ่างกำลังดี แม่น หนังหนาขาใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เนี่ย ความเชื่องของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เปิดไว้อยู่ที่ 80,000 เท่าไหร่ก็ป๋า
89,000
89,000 ครับพี่น้องครับ 89,000 นี่ละตัวที่สามครับพี่น้อง ทั้งเบิด
มันงัวก็เปิดตามเกรดงัวแหละครับ เพราะว่าผู้มักก็ว่าบ่แพง แต่ว่าผู้ว่าแพงก็คือผู้สิบ่มัก
<laughs> คือ
ครับ
งัวแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ บ่แม่นงัวชั่งกิโล
ครับ
นะครับ อันนี้เฮาอ่านตามคุณภาพของงัวนะครับ อันนี้อ่านตามคุณภาพของงัว
ถ้าเลี้ยงก็คือต้องเลี้ยงของดีไปเลยล่ะ
ครับ
ผมว่าเลย
นี่ ตัวที่สามครับ พี่น้องครับ 89,000 นะครับ ลูกสาว KF31 ท้อง 2 เดือน รับประกันท้องครับ ท้องกับออกฟอร์ดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นเอามาโชว์ไว้ครับพี่น้อง นี่ สวยๆ อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ นี่ จักเดือนป๋าครับตัวนี้
ไอ้ปุ๊กลุกได้ เขาเกิดเดือนมิถุนาเนาะ
ครับ
กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ปี 4 เดือน
ปีกับอีก 4 เดือนครับ น้องปุ๊กลุกครับ งัวลูกคอกเพิ่นคือกันครับพี่น้องครับ
ใกล้สิได้ผสมแล้วแหละ เพราะ
น้ำเพิ่นเริ่มเดินบ่ครับป๋า
มัน มื้อวานนี่ว่าเป็นบวมๆ น่าสิช่วงปีใหม่พุ้นละผมว่า
ครับ อาจจะให้เพิ่นใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
ใหญ่กว่านี้
ครับ ให้เพิ่นเต็มกว่าอีกนิดนึง
2 ปีพุ้นละจังสิได้ผสม
ครับ ป๋าเพิ่นเอา 2 ปีนะครับ ว่าสิน้องปุ๊กลุกนะครับพี่น้องครับ น้องปุ๊กลุกนี่
ปีหน้านี่ผสมแท้
งัวลูกคอกลูกหลักเพิ่นเด้อครับเด้อ นะครับ งัวลูกคอกลูกหลัก ตัวนี้เว้าราคาหรือยัง หรือว่าผู้ใดสนใจให้สอบถามเอา
ตัวนี้จะค่อยมาถาม
จังค่อยมาถามเอานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับป๋านะครับ มื้อนี้ก็คือแม่ลูกคอกเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ แม่โครงสร้างนี่บ่ได้จำเป็นว่าแม่แบบนี้สิจ่ายลูกบ่งามนะครับ ผมก็สนใจตัวนี้ เดี๋ยวให้ป๋าบอกให้พี่ให้น้องฟังนะครับ ตัวนี้คือแม่เพิ่นเนาะป๋าเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นเด้อครับเด้อ นี่แม่เพิ่นสิเป็นทรงนี่นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ
สาวเพิ่นครับ
ลูกสาวเพิ่น แต่ว่ายามเพิ่นบ่ทันได้เปิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าผม พาพี่พาน้องเบิ่งนะครับ ว่างัวนี่ให้เลือกพ่อพันธุ์ดีๆ นะครับ พี่น้อง เอามาผสมนี่มันสิเฮ็ดให้จ่ายลูกดี นี่นะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ จักเดือนป๋าครับตัวนี้
ลูกสาวได้ 5 เดือนครับ
ได้ 5 เดือนแค่นั้น
ขาย 120
โอ้ย โอ้ย ผมว่าเกิน 120 แล้วล่ะป๋า
เข้าปีไป 120
พุ้นนะ สีก็งาม อ่างเลิกนะครับ พี่น้องครับ ผิดกับแม่นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นไปทางพ่อเพิ่นนะครับ เพิ่นไปทางพ่อก็แสดงว่าแม่เพิ่นจ่าย เบิ่งกกหางพี่น้อง งัว 5 เดือน วัว 5 เดือนของป๋านะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าคันผู้ใดมักนำอยากแยกนี่กัดฟันแยกอยู่บ่ป๋า
แยกพุ้นละครับ ปีใหม่ยังแยกครับ
ต่อปีใหม่เนาะ ให้เพิ่นกินน้ำนมแม่เพิ่นอีกก่อนเนาะ
ครับ ครับ แต่นี่คุยกันไว้ก่อน
คุยกันจับจองกันไว้ก็ได้
ค่อยแยกครับ
ค่อยแยกนะครับ พี่น้องครับ นี่
แยกให้อีกอยู่
เพิ่นสิ 5 เดือนครับพี่น้องครับ เบิ่งงัว 5 เดือน
เบิ่งขาหลัง
เบิ่ง เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง งัวแม่นี่ จ่ายลูกเด้อนะครับ สิให้เห็นว่างัว ขอให้พัฒนาเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ขอให้พัฒนานะครับ ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆ นี่ งัว ป๋าเราก็ยังว่า ขอให้เพิ่นได้พ่อดีๆ นะครับ พี่น้อง สมดีๆ นะครับ งัวก็ยังเป็นราคาอยู่นะครับ พี่น้อง เอ้า คันพ่อแม่พี่น้องสนใจ เอาป๋า
สนใจก็ทักเฟซบุ๊กมาก็ได้ครับ บิ๊กบอสฟาร์มวัวลูกผสมบราห์มันศรีสะเกษ หรือว่าโทรมาก็ได้ครับ
ครับ
0994060704
ครับผม
พิกัดก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับตำบลหนองคก
ครับ อยากมาเบิ่งตัวจริง
ครับ อยู่ข้างๆ คิงวัสดุ ข้างๆ ขนส่งครับ
ครับ โทรมาสอบถามป๋าก่อนได้ นัดเวลาเนาะป๋าเนาะ
ครับ
ลางเทื่อป๋าเพิ่นก็มีงานประจำเฮ็ดนะครับ พี่น้องครับ มีงานประจำเฮ็ด คันผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามนะครับ หรือว่ามาเบิ่งโตจริงนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ อยู่ป๋าสร้างนี่ คุยง่ายเด้อครับเด้อ เอิ้นราคานี่ เอิ้นราคานี่ คุยกันได้เบิดนะครับ พี่น้อง คันถืกใจนี่ โอ้ย ส่ำให้ฟรีก็ได้ป๋าว่านะครับ ป๋าบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ เอ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณป๋านะครับ ที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับ เข้ามาเยี่ยมนะครับ มื้อนี้
ครับผม ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละบรรยากาศ อุ้ย ออนซอนบ่พี่น้อง งัวป๋าสร้างนะครับ 5 เดือน แม่เพิ่นกะไทบ้านนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าป๋าลาวว่าผสมเอาเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มลาวว่า นี่ก็เป็นราคาเด้นะครับ มื้อนี้จบคลิปแค่นี้เนาะป๋าเนาะ
ครับ
ครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ